นาโอยะ อิโนอุเอะซ้อมแล้ว แต่แค่ซ้อมเป็นเพื่อนกับน้อง มอนสเตอร์ นาโอยะ อิโนอุเอะ แชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ไอ บี เอฟ The Ring ดับเบิลยู บี เอ Super World เริ่มกลับมาซ้อมแล้ว โดยล่าสุดเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวที่ชิซึโอกะ กับทาคูมะ อิโนอุเอะ อดีตแชมป์แบนตัมเวทเฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี น้องชายหัวแก้วหัวแหวน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา และจะซ้อมอยู่ที่นั่นจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมนี้ โดยทาคูมะนั้นจะมีโปรแกรมขึ้นชิงแชมป์แบนตัมเวท โอ พี บี เอฟ กับไคตะโคริฮาระ เจ้าของตำแหน่งเพื่อนร่วมชาติ ในวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ โดยทางนาโอยะ อิโนอุเอะได้เปิดใจว่า คราวนี้ผมจะได้เป็นกองหนุนให้กับทาคูมะน้องชายของผมบ้าง หลังจากที่ทาคูมะเพิ่งจะติดตามตัวผมไปเป็นมือล่อเป้าให้ที่อเมริกา ในไฟท์ที่ผมป้องกันแชมป์โลกกับเจสันโมโลนีนักชกออสเตรเลีย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา นาโอยะ อิโนอุเอะกล่าวนั่นเอง